ข้อ 11 นะครับจำนวนในข้อใดต่อไปนี้เป็นสมาชิกของโดเมนของฟังก์ชัน y เท่ากับ x ส่วน x กำลัง2บวก 3x บวก2บวกด้วย 2x ลบ1ส่วน x กำลัง2ลบ1จำนวนใดต่อไปนี้เป็นสมาชิกของโดเมน โดเมนคืออะไรเอ่ย รื้อฟื้นความหลังสิครับ โดเมนคืออะไรครับ มันมีโดเมนกับ range โดเมนคือ เซต ของ สมาชิก ตัวหน้า ของคู่อันดับใช่ไหมครับ ซึ่งสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับเราเขียนเป็นอะไร x y ใช่ไหมครับสมาชิกตัวหน้าก็คืออะไรครับ ตัว x นั่นเอง สมาชิกตัวหน้าคือตัว x นี่คือโดเมน งั้นถ้าเราไปดูจากเงื่อนไขไปดูจากสมการ y เท่ากับตึ๊ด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  โดเมนของเราก็คือค่า x ที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่เอามาแทนในสมการนี้แล้วทำให้สมการนี้ หาค่าได้ x ที่ทำให้ y หาค่าได้ลองกลับไปดูที่สมการข้อนี้ครับ สังเกตว่า พหุนามหรือนิพจน์ทางขวาเนี่ยนะครับทางขวาของ สมการนี่คือตัว x ทั้งหมดเนี่ยครับ มันคือตัว x ทั้งหมดมันเขียนในรูปเศษส่วน เศษส่วนเวลาเราพิจารณาโดเมนเนี่ยเราพิจารณาข้อห้าม การ พิจารณา โดเมน การพิจารณาโดเมนเราดูข้อห้ามนะครับ ข้อห้ามมีอะไรบ้าง หนึ่ง ถ้าเป็นเศษส่วน ข้อห้ามของเศษส่วนหรือการหารคืออะไรครับ ตัว ส่วนต้อง ไม่เท่ากับ 0นี่คือข้อห้ามเบสิกที่สุดที่เราจะต้องเจอ เพราะฉะนั้นถ้าเจอ x ที่เป็นเศษส่วนให้พิจารณาตัวส่วน ก่อนเป็นอันดับแรก นะครับข้อที่2ติดราก ถ้าติดรากที่2ค่า x ต้องเป็นไงครับ ค่า x ต้องไม่ติดลบนั่นก็คือต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นี่เงื่อนไขที่2เงื่อนไขที่3เอา2อันมารวมกันครับ เอา2อันนี้มารวมกันนั่นก็คือเป็นเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นไงครับติดราก ข้อห้ามของเราคือตัวส่วนตัวนี้ครับต้องเป็นยังไงมากกว่า0สถานเดียว ในวิชาพื้นฐานในข้อสอบโอเน็ตเราเจออยู่แค่นี้แหละครับ3ตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้นเมื่อโจทย์ถามหาโดเมนโดเมนคืออะไรข้อใดไม่ใช่โดเมนให้เราพิจารณาเงื่อนไขหรือข้อห้าม3ข้อนี้ก่อนว่ามันเข้ารูปแบบไหนหรือเปล่าพอเรากลับไปดูโจทย์ข้อ11ปรากฏว่ามันเป็นอะไรครับ เศษส่วนเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเศษส่วนตัวส่วนต้อง ไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้นหาส่วนที่ไม่เท่ากับ0ตัวที่ทำให้มันเท่ากับ0จะไม่ใช่โดเมนจะถูกตัดออกเพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาตัวส่วนมี2อันก็คืออะไรครับ ก็คืออะไรครับ x กำลัง2บวก 3x บวก2เท่ากับ0กับอะไรครับ กับ x กำลัง2ลบ1ต้องเท่ากับ0อันนี้พิจารณาก่อนนี่คือข้อห้ามใช่ไหมห้ามเป็น0แต่เวลาเราแก้สมการเราแก้ผ่านสมการจะสะดวกกว่าถ้าเราคิดว่ามันไม่เท่ากับแบบนี้ มันจะพิจารณายากสำหรับนักเรียนนะครับก็เอาพิจารณาเท่ากับก่อน แล้วยกเลิกมันแล้วไม่เอามันอ่ะแก้สมการกำลังสองครับ ทำยังไง แก้สมการกำลังสองทำไงครับ ทำไง ทำไงแก้สมการกำลังสอง แยกตัวประกอบ อ่ะ x กำลังสองบวก 3x บวก2แยกตัวประกอบได้เป็น x x คูณกันได้2ครับอะไรที่คูณกันได้2จำนวนเต็มที่คูณกันได้2 2กับ1เครื่องหมาย บวกบวก แล้วก็ได้ x บวก2เท่ากับ0หรือ x บวก1เท่ากับ0เราจะได้ x เท่ากับอะไรครับ อะไรบวก2ได้0อะไรบวก2ได้0ลบ2หรืออะไรบวก1ได้0ลบ1แสดงว่าลบ2กับลบ1เป็นสมาชิกของโดเมนไหมครับ เป็นไหม x เป็น2กับ x เป็นลบ2กับ x เป็นลบ1เนี่ยทำให้ x กำลัง2บวก 3x บวก2เป็น0มันเป็น0ได้ไหมตรงนี้ ไม่ได้ใช่ไหมครับโดเมนต้องห้ามเป็น0ไม่ใช่โดเมนเนี่ย โดเมนก็คือตัวส่วนเนี่ยห้ามเป็น0ดังนั้น x เป็นลบ2กับลบ1ไม่ได้เพราะฉะนั้นลบ2กับลบ1เป็นไงครับ เป็นยังไง อยู่ในโดเมนไหม ไม่อยู่ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่อยู่ข้อใดต่อไปนี้เป็นสมาชิกของโดเมนลบ2กับลบ1ไม่ใช่ครับตัดออกไม่อยู่ไม่อยู่ครับเหลือ2ตัว โอ้มองสิครับ ตอบข้อไหนนี่ อันนี้เป็นไรครับ x กำลัง2ลบ1เท่ากับ0ก็ได้อะไรครับ x กำลัง2เท่ากับ ย้ายข้างไปครับเป็น1อะไรยกกำลัง2ได้1ครับ อะไรยกกำลัง2แล้วได้1 1กับ1กับลบ1ครับลบ1ซ้ำ เพราะฉะนั้นอีกตัวนึงที่ต้องตัดออกคือ1ครับเพราะฉะนั้นเหลือตัวเดียวคือ0ครับ ตอบข้อ3